เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจบางทีมันไปไม่ไหวนะฮะก็ตัดสินใจคิดสั้นก็มีนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตไทม์ เขาได้เผยข้อความ 11 นาฬิกาที่สภ.กรณนะครับได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต พนักงานสอบสวนจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบว่าเป็นหญิง1คนแล้วก็ชาย1คนสัญชาติเกาหลีครับเสียชีวิตอยู่กับราวบันไดชั้น2ภายในพบศพ2ศพนะครับอยู่ในลักษณะผูกคอเสียชีวิตนะฮะมีเก้าอี้2ตัว บริเวณด้านข้างศพเบื้องต้นไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยในการทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ร่องรอยการรื้อค้นอะไรต่างๆก็ไม่ปรากฏแต่อย่างใด สอบถามผู้ดูแลแล้วก็พื้นที่ก็ทราบว่าเป็นหญิงสัญชาติเกาหลีนะครับอายุ 44 แล้วก็ชายก็เป็นสัญชาติเกาหลีเหมือนกันครับอายุ 53 ปี ทั้งสองก็มาเช่าอาคารหลังนี้นะครับเพื่อขายเครื่องสำอางได้ประมาณสัก1ปี แต่2เดือนหลังวันนี้ก็มีปัญหาการเงินไม่ได้จ่ายค่าเช่าแล้วก็ไม่ออกจากห้องมาประมาณ 2-3 วัน ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ พนักงานสอบสวนจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาในพื้นที่และก็ร่วมกันชันสูตรศพ นะฮะกับนายแพทย์นิติเวชแล้วก็ส่งศพผู้เสียชีวิตนี่นะครับไปผ่าชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดและก็ได้รับคำร้องทุกข์ไว้เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ